สวัสดีนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาให้อาหารงูบอลไพธอนกันนะครับ เพราะว่า เจ้างูของผมช่วงตั้งแต่เดือนธันวา สิ้นปี ขณะนี้กุมภาแล้ว เพิ่งกินหนูไปได้แค่มื้อเดียวเองนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ เดือนกว่าแล้ว ตอนนี้ 13 กุมภา เดือนกว่าแล้ว งูผมก็ อายุประมาณ ปีนึงครับ เพราะว่าเป็นปี 2019 ไม่เข้าใจว่าทำไมมันหยุดกินเร็ว หรือว่ามันจำศีลก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็เลย เมื่อกี้ลองเอา หนู ไปล่อๆมันดู วันนี้ มันมีท่าทางแบบ พุ่งเข้ามาใส่นะครับ แบบโหยหา อุ้ย กูจะกิน กูจะกินนะฮะ เดี๋ยว ลองอุ่นหนูก่อน แล้วก็ให้กินดูอีกทีหนึ่ง ว่าเขาจะกินไหมนะ ก็นี่จะเป็นวิธีการเตรียมอาหาร งูของผมนะครับ ซึ่ง หนูที่ผมสั่งมาก็ดูดีหน่อย แพ็คมา ตัวนี้เป็นไซส์ S นะครับ ใส่ไป ก็ ผงฟิตเนาะ ก็ แข็งๆหน่อย location ก็ ที่ถ่ายก็ บันไดนะฮะ ใส่กะละมังไว้ ก็อุ่นด้วย ไดนะครับ ตอนนี้ก็อุ่นหนูเสร็จเรียบร้อยแล้ว 5 นาทีกว่า ก็เมื่อกี้ก็จับงูมาก็ไปล้างมือแล้วนะ เพื่อความปลอดภัย มีเด็กๆหิวนะฮะ ไอ้นี่ก็หิว นี่ อันนี้ก็หิว หิวมั้ยล่ะ อันนี้ก็คือ คราบงูบอลไพธอนนะฮะ นี่ไง ตัวปัญหาของเรา ไม่กินมาเป็นเดือนนะ ไม่หิวลูกนี่ไง ก็คลิปที่แล้วที่ให้ดูครับก็มัน มาตอนแรกๆดุมาก ตอนนี้ซอฟต์ลงเยอะนะครับ ก็ ดีใจ โอเค เริ่มตัวนี้ก็เลยแล้วกัน เอาเหมือนเดิมครับผม forceps ตั้งแต่คลิปแรกที่ทำ ที่ให้อาหารหนูก็เนี่ยแหละ ดูสิ กินไหม กินทีเถอะ โอเค ดีใจ ตอนนี้ก็เห็นแล้วว่ามัน มีปฏิกิริยาทุกที่เอาให้นะครับ หนีมุดหน้านี้ครับ ไม่ชอบไม่กิน กินทีเถอะ ผมเสียหนูไปประมาณ3ตัวแล้วนะครับ เอาให้แล้วก็ ลองมาแช่ฟรีซนะ แช่เสร็จให้แล้ว ก็ไม่กินอยู่ดีฮะ แต่ขนาดตัวก็ใหญ่ด้วย ไซส์ M งูคอนก็กินไม่ได้ กินไซส์ S กินสิลูก เหมือนจะไม่กินนะฮะ อีกแล้วเหรอ นู่นนู่นนู่น มีเด็กหิว เด็กหิว เมื่อกี้อยู่ถ่ายไป เหมือนมันจะไม่กิน อ๋อ วางไว้เนี่ยเหรอฮะ ไม่กินสักที เนี่ย ผมว่าเนี่ยเป็นข้อเสียของการ เลี้ยงงูบอลก็อย่างนี้หรือเปล่า บางทีก็หยุดกินไป 3-4 เดือนนี่ เสียลมกันนะ ไม่เหมือนเจ้าน้องคอนเลยเนาะ ให้ก็กิน ให้ก็กินนะ เอางี้ปะล่ะ คนติดตามครบเท่าไหร่300ไหม ผมจะเลี้ยงสั่ง ซื้อน้องงู Kingsnake มาอีกตัวหนึ่ง ผมเห็นละมีที่ชอบก็ลายขาวดำนะ เจ้าบัวนม ครับลงมา ดูงูคอนกินดีกว่านะครับ ชิวๆครับ เนี่ยจบแล้ว หนึ่งตัวผ่านไป เนี่ยตัวที่สอง เราจะสังเกตได้ว่าจากคลิปก่อนๆผมตกแต่งตู้งูสวยงามครับแต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า อย่างนี้ก็ได้ <laughs> ที่จริงจะมี ไฮบล็อกอยู่นะไฮบล็อกของเขาก็คือนี่ไง หม้อดินเผากระถางดินเผานั่นแหละ สบายๆฮะ เขาอยู่ได้ จัดไปหนูนะโม เฮ้ยกินง่ายๆสิเมื่อกี้คุยไปแล้วอ่ะ เฮ้ย มันจะกินฮะ ยัง รอก่อน เอาไม่กินนะ โอ้ไม่กินนะ ผมก็เลี้ยง ด้วยความรักนะครับด้วยความชอบนะฮะ ไม่ได้เลี้ยงเพราะเลี้ยงอะไรนะฮะ ต้องศึกษาเยอะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็ กำลังงุนง่านกับการกินอยู่ นี่ เอากินหางก่อนนะ เอาเลยเอาเลยจะกินแล้วจะกินแล้ว ยังไงตัวนี้ก็ไม่น่าพลาดฮะ กินแน่นอน แหมพูดไป แต่ภารกิจของเราวันนี้ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าครับ ต้องรอติดตามต่อไป วันนี้ก็ถ่ายคลิปบรรยากาศ ในการให้อาหารงูของผมมาฝากนะครับ โอเคครับ ไงผมก็ขอจบ <coughs> คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์ในการบันทึกภาพนะครับ เดี๋ยวตัดต่อก็ใช้ โปรแกรม GoPro ในกล้องในมือถือนี่นะครับ ก็เรียลไทม์นิดนึงนะ ถ่ายบรรยากาศในการให้อาหารงูผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ้าวกินพอดีฮะ บ๊ายบายครับผม